พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน Facebook Live ประจำวันพุธที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันนี้ ผมจะพูดในหัวข้อบทเรียนปรากฏการณ์สนธิ ลิ้มทองกุล เปรียบเทียบ พันธมิตร กปปส นปช จุดเริ่มต้นจุดจบเป็นอย่างไร ก่อนอื่นเนี่ยนะครับ ผมต้องร้องขอพี่น้อง ว่าเราอย่าได้มีความสะใจ กับคำพิพากษาจำคุกสนธิลิ้มทองกุล ยี่สิบ ปี เพราะว่าคดีของสนธิลิ้มทองกุล ที่ต้องคำพิพากษาของศาลฎีกานั้น เป็นเรื่องการใช้เอกสารเท็จกู้แบงก์กรุงไทย และเรื่องที่เกี่ยวข้องอื่นๆเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมีกลุ่มพันธมิตร ร่วมสิบปี จนกระทั่งนับเวลาปัจจุบันก็คือเรื่องเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องรักษากันเอาไว้ คือความมีน้ำใจนักกีฬา และความเป็นมนุษย์ เพราะว่า ไม่วันใดวันหนึ่ง หรือว่าเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดฝ่ายเราก็ติดคุกกันมาแล้วเป็นจำนวนมาก นานๆที่จะมีฝ่ายอื่นเข้าไปติดคุกกันบ้าง แต่ว่าเรื่องการติดคุกของสนธิลิ้มทองกุลนั้นมิใช่เกี่ยวข้อง กับการชุมนุมไม่ว่าในสถานะผู้จัดรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ หรือในฐานะแกนนำกลุ่มพันธมิตร เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนการชุมนุมสิบปี ซึ่งเป็นเรื่องเฉพาะตัว ดังนั้นครับ สิ่งที่จะผม จะพูดต่อไปนี้ก็คือบทเรียน ที่เปรียบเทียบจากปรากฏการณ์ของสนธิคือ บทเรียนของพันธมิตรกปปส นปชว่ามีจุดเริ่มต้นและจุดจบอย่างไร จุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับ จากรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ที่สนธิ ไปจัดอยู่ที่ช่องเก้า แล้วก็เกิดปัญหา นะครับกรณีเรื่องช่องโทรทัศน์และกรณีผู้บริหารแบงก์กรุงไทยซึ่งผมไม่ต้องการที่จะถอยย้อนไป นำพาเนี่ยนะครับออกมาจัดรายการนอกสถานที่ที่สวนลุมพินี และก็ขยายกันตามลำดับ โดยใช้กลไกช่องทาง โทรทัศน์ผ่านดาวเทียมคือ เอ เอส ที วี ในขณะนั้น และนะครับการทำแผ่นซีดี ทั้งจำหน่ายจ่ายแจก กันอย่างรวดเร็ว โดยประเด็นที่จุดชนวนให้กับสังคมไทย และก็กระชากความรู้สึกอย่างรุนแรง คือกรณีที่รัฐบาลอดีตนายกทักษิณ ได้จัดทำบุญประเทศ ที่วัดพระแก้ว อันเป็นผลมาจาก วิกฤตการณ์ไข้หวัดนกเนี่ยนะครับมีการกำจัดสัตว์ปีกเป็นจำนวนมาก มีเหตุการณ์โศกนาฏนาฏกรรม ในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ก็มีความตายเป็นจำนวนมาก สำนักพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย เวลานั้นก็กำกับ โดยรองนายกรัฐมนตรีชื่อวิษณุเครืองาม ได้ให้สำนักพุทธไปดำเนินการ นะครับขอพระพระบรมราชานุญาต ในการใช้โบสถ์วัดพระแก้วในการทำพิธีทำบุญประเทศ แต่ปรากฏว่า สนธิลิ้มทองกุลได้เอาประเด็นนี้มาขยายว่า ตั้งแต่ประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีมานั้นยังไม่เคยมีอดีตนายกรัฐมนตรีคนใด สามัญชนคนใด บังอาจไปใช้โบสถ์วัดพระแก้วเป็นเรื่องที่มิบังควร ผมเองในเวลานั้นเป็นรองโฆษกพรรค ก็พอจะมีสถานะ กันบ้างนี่นะครับในพรรคไทยรักไทย ซึ่งพรรคไทยรักไทยเองเนี่ยนะครับผู้บริหารก็ไม่เคยรู้จักความเป็นมาของผม ว่าได้ผ่านสมรภูมิในเหตุการณ์พฤษภาปี สองพันห้าร้อย สามสิบห้า รู้รู้จักในบริบทของการมาทำหน้าที่เป็นรองโฆษก พรรคในขณะนั้นเท่านั้นหรือว่าเวทีการปราศัยเท่านั้น ผมได้ไปเสนอเนี่ยนะครับ ว่า กรณีการกล่าวหาเรื่องการทำบุญประเทศที่วัดพระแก้ว รัฐบาลต้องออกมาแถลง พรรคไทยรักไทยต้องออกมาแถลงอย่างเป็นเรื่องเป็นราว เพราะเรื่องนี้เนี่ยนะครับเปรียบเทียบได้กับในอดีต แค่จ้างคนไปตะโกนในโรงหนัง เฉลิมกรุงเนี่ยนะครับยังไม่มีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยังไม่มีการไล่แผ่นซีดีนั่น ข่าวสารไปเร็วยิ่งกว่าไฟลามทุ่งเสีย แต่รอบข้างของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรในเวลานั้น เขามีความเชื่อว่า เรื่องที่สนธิลิ้มทองกุลพูดยังไม่ปรากฏในสื่อกระแสหลัก ไม่ต้องการจะชี้แจงเรื่องนี้เพื่อดึงเรื่องขึ้นมาอยู่บนสื่อกระแสหลัก โดยไม่เข้าใจว่าอะไรที่อยู่ใต้ดินนั้น หรืออะไรที่เกิดการซุบซิบนินทา แต่ว่าที่สำคัญมันไปทางโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม มันไปผ่านซีดีซึ่งไปอย่างรวดเร็ว ก็ปรากฏว่า ไม่ยอมชี้แจงเรื่องนี้เกรงว่าจะดึงเรื่องเป็นประเด็นสาธารณะ ผมไม่ทราบว่าเวลานั้นอดีตนายกทักษิณจะรู้สึกอย่างไร จนกระทั่ง วันหนึ่งสถานการณ์มันไปไกลแล้ว ก็ให้นายบวรศักดิ์อุวรรณโณซึ่งเป็นเลขาธิการคณะรัฐมนตรี และนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี กำกับดูแล สำนักพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยออกโทรทัศน์เพื่อชี้แจง ปรากฏว่า ก็เอาหนังสือเนี่ยนะครับที่ทางรัฐบาลได้สอบถาม หนึ่งก็คือเรื่องการขอพระบรมราชานุญาตโดยสำนักพุทธ ซึ่งได้รับพระบรมราชานุญาตถูกต้อง สองประเด็นที่ว่าเคยมีสามัญชน ได้เคยไปจัดพิธีในโบสถ์วัดพระแก้วหรือไม่ กับสำนักพระราชวัง สำนักพระราชวังก็ตอบกลับมาว่า ขั้นตอนขอพระบรมราชานุญาตถูกต้อง และในอดีตสามัญชนคนใดบ้างเข้าไปจัดก็เรียงรายชื่อเป็นจำนวนมาก ซึ่งชี้ได้ชัดว่าเป็นเรื่องปกติถ้าได้รับพระบรมราชานุญาต ทุกอย่างก็สามารถไปจัดได้ และไม่ใช่รายแรกตั้งแต่ประเทศไทยเคยมีนายกมา ไม่ใช่นี่นะครับสามัญชนรายแรก มีสามัญชนเป็นจำนวนมาก ได้ไปจัดพิธี หลังจากขอพระบรมราชานุญาตที่โบสถ์วัดพระแก้ว ความจริงเรื่องนี้ครับถ้าชี้แจงกันมาตั้งแต่ต้น กระบวนการปรากฏการณ์สนธิลิ้มทองกุลก็ จะไม่เกิดวงขยาย นะครับอย่างใหญ่โต แต่เมื่อมาชี้แจงเรื่องนี้มันสายไปแล้ว เรื่องอื่นๆกลายมาเป็นความเชื่อเนี่ยนะครับเรียงเข้ามาถี่ยิบ จนกระทั่งเนี่ยนะครับปรากฏการณ์สุดท้าย คือการนัดชุมนุม ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะคปค.ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นคมช.ก็ประกาศยึดอำนาจ ในขณะนะครับที่อดีตนายกทักษิณ พานายสุรเกียรติเสถียรไทยไปหาเสียง ในตำแหน่งเลขาธิการ ยู เอ็น และกำลังจะเข้ากล่าวสุนทรพจน์ในที่ประชุมใหญ่ องค์การสหประชาชาติ ที่กรุงนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา เหตุผลหลักเนี่ยนะครับ เหตุผลหนึ่ง บอกว่าคณะยึดอำนาจต้องเข้ามา เพราะถ้าไม่เข้ามายึดอำนาจในวันที่สิบเก้า กันยายนสี่เก้าวันรุ่งขึ้นยี่สิบกันยา คนไทยจะฆ่ากัน ซึ่งไม่รู้ว่าใครจะไปฆ่ากับใคร หลังจากนั้นเนี่ยนะครับการยึดอำนาจก็ประสบผลสำเร็จ แต่บัญชีได้ชัดเจนว่าบทเรียนเรื่องราวที่ สนธิลิ้มทองกุลก็ถูกฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทเป็น จำนวนมาก ในระหว่างเวทีการชุมนุม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลังจากการยึดอำนาจ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ความรู้สึกดูเสมือนหนึ่งว่าเป็นชัยชนะของกลุ่มพันธมิตร แต่พันธมิตรในขณะนั้นคือคนทำหน้าที่ไปเปิดประตู ให้กับคณะรัฐประหารเท่านั้น และต่อมาเนี่ยนะครับพันธมิตรก็ชุมนุมต่อเนื่อง ในหลากหลายประเด็น จนกระทั่งนี้นะครับ ภายหลังจากที่นปช.ได้ยุติการชุมนุมในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไม่มีใครคาดคิดว่า คนที่จะมาชุมนุมขับไล่รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ต่อจากนปช.นั้นคือกลุ่มพันธมิตร หลังจากนั้นเมื่อมีการยุบสภา ต่อมานี่นะครับกลุ่มพันธมิตรก็ประกาศยุติบทบาทลง นี่ก็เพื่อชี้ได้ชัดบริบทย่อๆว่าการเริ่มต้นอะไรก็ตามที่มันไม่เป็นความจริงนั้น จะยืนระยะเวลาเอาไว้ไม่ได้ และหลักใหญ่ใจความเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากมายนั้น มันบ่งบอกอย่างหนึ่งว่า อะไรที่ไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยนั้น มันไม่จีรัง พรรคการเมืองที่ตั้งชื่อว่าพรรคการเมืองใหม่ ก็ไปไม่รอด และก็มีปัญหา ประสบกันอย่างมากมายแทบจะไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ ในเรื่องความสัมพันธ์กันในองค์กรนปช.ล่ะครับนปช.ก็คือกระบวนการเกิดขึ้น ภายหลังจากการยึดอำนาจ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับจากมีกลุ่มต่างๆไปขับเคลื่อน ในการต่อต้าน คมช.นะครับที่ท้องสนามหลวง ส่วนพวกกับผมนั้น ต้องการจะเปิดรายช่องโทรทัศน์ที่เรียกว่า พี ที วี และก็ไม่ได้เปิดท้ายที่สุดก็ต้องไปออกที่ท้องสนามหลวง หลังจากนั้นก็มีการรวมกลุ่มก้อนต่างๆเป็นนปก.และก็ต่อสู้กันจนประชามติเสร็จสิ้นเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้ง นะครับและก็ได้เปลี่ยนชื่อองค์กรจากนปก.มาเป็นนปช.จากแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการ มาเป็นแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ หลักใหญ่ใจความเนี่ยนะครับที่นปช.ยืนหยัดมาตลอดระยะเวลาสิบปีนี้ นั่นคือเรื่องจุดยืนประชาธิปไตย มีข้อกล่าวหามากมายระหว่างทาง นะครับกับการรับใช้พรรคการเมือง รับใช้ตัวบุคคล ตลอดระยะเวลาสิบปีนั้นเราก็ได้พิสูจน์อย่างชัดเจน ว่าบางเรื่องในทางการเมืองเราก็เห็นต่าง เช่นกรณีพระราชบัญญัติสุดซอยเป็นต้น ผมเองก็เคยพูดในที่ประชุมพรรค ในขณะที่เป็นสสว่า คนเสื้อแดงไม่ใช่เป็นของตายของพรรคเพื่อไทย ตราบใดที่เรามีจุดยืนประชาธิปไตยเหมือนกันเราก็ยังเดินร่วมทาง กันไปได้ แต่ถ้าไม่มีจุดยืนประชาธิปไตย ร่วมกัน เราก็เดินต่อไปไม่ได้ นี่คือความชัดเจนและความตรงไปตรงมา กรณีที่เกิดขึ้น กับอดีตนายกทักษิณ ก็เป็นเรื่องความอยุติธรรมในหลากหลายกรณี นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่ง แต่สาระหลักของนปช.ที่ยืนหยัด เราไม่ได้ยืนหยัดเพื่อตัวบุคคล บุคคลเนี่ยนะครับมีมามีไป มีเวลาดีมีเวลาไม่ดี แต่ที่มันคงทนก็คืออุดมการณ์ประชาธิปไตย จิตวิญญาณประชาธิปไตย และหัวใจแห่งความเป็นประชาธิปไตย ที่เหนือสิ่งอื่นใด ที่ผมพยายามอธิบายหลายครั้งว่า ถ้าเราสู้เพื่อ ตำแหน่งแห่งหนทางการเมือง มันไม่มีความจำเป็นอะไรเลย ที่ต้องเข้ามาสู่สนามและมีคดีติดตัวเต็มกันไปหมด คนที่เป็นแกนนำทุกฝ่ายนะครับ มีคดีเต็มตัวกันทั้งนั้น ฝ่ายสนธิก็สนธิมากกว่าเพื่อน ฝ่ายสุเทพก็สุเทพมากกว่าเพื่อนฝ่ายนี้ผมก็มากกว่าเพื่อน ในเรื่องคดีความ เราไม่ได้มีความปรารถนา การต่อสู้เพื่อตำแหน่งแห่งหน เรามีความปรารถนาให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย เพราะนี่นะครับ ถ้าเพื่อตำแหน่งแห่งหน ไม่จำเป็นจะต้องทำอย่างนี้ แค่เป็นมนุษยสภาคนคนหนึ่ง ก็สามารถทำหน้าที่และทำหน้าที่ได้ดีด้วย แต่มันไม่ใช่วิถีทาง วิถีทางเราคือต้องการสร้างประชาธิปไตย สร้างความถูกต้องให้เกิดขึ้นภายในชาติไม่ใช่เรื่องของเรา และนี่นะครับ ภาระของเราคือการทำเพื่อประเทศไทย เพราะฉะนั้นผมจึงไม่อีนังขังขอบไม่มีความรู้สึกใดๆในเมื่อประกาศว่ารัฐธรรมนูญผ่าน ก็ไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้ง และก็ไม่ไม่ไม่เคยมีความรู้สึกว่า จะต้องไปเสียใจที่ตัดสินใจอย่างนี้ เพราะนี่นะครับตราบใดที่ นะครับเรายังเป็นคนประเภทนี้นะครับกินน้ำเห็นปลิงได้ เราจะไปพูดเรื่องการสร้างประชาธิปไตยกันได้อย่างไร นี่เป็นบริบทชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับระยะเวลาสิบปีก็เป็นเวลาที่พิสูจน์ ใครที่ไม่เข้มแข็งพอ นะครับไม่ว่ากิเลสมายา หรือการพลัดหลงเข้าสู่ดงอำนาจ นะครับกาลเวลาก็จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง ใครที่เข้มแข็งพอจุดยืนอุดมการณ์ประชาธิปไตยที่มั่นคง ก็ยืนหยัดต่อไป ความจริง บทเรียนของนปช.ก็มีมากมาย มีคนตายก็มากที่สุด จากทุกเหตุการณ์ไม่ว่าสิบสี่ตุลา พฤษภานะครับก็ยัง เทียบเท่า นะครับเหตุการณ์ เมษาพฤษภาห้าสามไม่ได้ นั่นเป็นการชุมนุมทางการเมืองที่มีคนตายมากที่สุด เจ็บมากที่สุด และก็ฝ่ายแกนนำก็ถูกขัง กันเรียงหน้าแทบเกือบครบทุกคนกันอยู่แล้ว และคดีก็เข้าสู่กระบวนการ ชั้นพนักงานสอบสวนอัยการศาลอย่างรวดเร็วที่สุด กว่าหกปีแล้วครับพวกผมก็อยู่คดีกันในศาล และก็คดีอื่นๆจำนวนมาก นะครับถูกถอนประกันกันนับไม่ถ้วนจนกระทั่งบัดนี้ ทั้งที่ไม่ได้มีเรื่องราวที่จะเกิดความวุ่นวาย ก็ยังถูกถอนประกันกันอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลักใหญ่ใจความของการดำรงอยู่ของนปชนั้น คือหลักการประชาธิปไตยที่ถูกต้อง และเนี่ยนะครับต้องไม่เริ่มต้นโดยการโกหก โกหกก็เหมือนการปฏิบัติการ ไอ โอ มันได้ชั่วครั้งชั่วคราวชั่วเวลา นะครับถ้าชี้แจงกันอย่างเท่าทัน ปรากฏการณ์เรื่องทำบุญประเทศที่วัดพระแก้ว อันเป็นชนวนหลักของอดีตรัฐบาลทักษิณ ก็จะไม่ เสียหายนะครับจนกระทั่งถูกยึดอำนาจ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับให้พี่น้องมีความเชื่อมั่นได้ว่า พวกเราระหว่างทางจะเหลือกี่คนก็ตาม ตราบใดที่ยังมีองค์กรนี้ จะต้องมีความศรัทธาตามชื่อขององค์กร ไม่มีวัน นะครับที่ จะพาองค์กรนี้ไปทรยศต่อ พี่น้องประชาชน นะครับนี่เป็นจุดยืนและก็เป็นจุดยืนอย่างแข็งแรง ถ้าวันใดไปทรยศต่อประชาชน คำว่านปชก็จบลงโดยปริยาย ไม่ต้องใครไปปิดหรอก แต่ว่าแนวทางก็จะปิดตัวองค์กรนั่นเอง ถ้าไม่ยึดมั่นต่อแนวทางที่ประกาศไว้ กับประชาชนกปปส.อันเป็นผลต่อเนื่อง นะครับ คือกระบวนการทุกกระบวนการหมดมันเกี่ยวข้องเรื่องการแพ้การเลือกตั้ง อย่างซ้ำซาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการเกิดกปปส.นั้น เหมือนกับการควบรวมกลุ่มพันธมิตรเดิม และก็ ในซีกของการเมืองและกลุ่มต่างๆนะครับซึ่งความจริงก็จุดชนวนไม่ติด ปราศัยนะครับจุดสตาร์ทเริ่มต้นจากรายการผ่าความจริง จนกระทั่งมาที่สถานีรถไฟสามเสนซึ่ง คนก็ หลักหมื่นก็ยังยากครับเป็นคนหลักพัน แต่ทันทีเนี่ยนะครับที่ไปฮุบเบ็ดที่เขารอจังหวะ นะครับพูดง่ายๆว่าใช้ศิลปะทุกอย่าง ให้เข้าไปเขต killing zone ให้ได้ คือพรบนิรโทษกรรม ทันทีนี่นะครับที่เดินเข้าไปในพื้นที่ที่เขากำหนดการกันได้ ก็กลายเป็นชนวนใหญ่ คนเหล่านี้ก็เติบโตเป็นร้อยเท่าพันเท่าโดยวิธีการจัดการ อย่างแยบยลที่สุด ไม่ใช่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติแต่เพียงอย่างเดียว แต่มันชี้ได้ชัดว่า กปปส.เองนั้นเนี่ยนะครับ ก็ใช้วิธีการเดียวกันกับที่ปรากฏการณ์ ตอนพันธมิตร เรื่องสุดซอยนะครับแต่ว่าเมื่อ ทุกฝ่ายถอยเรื่องสุดซอยแล้วกปปส.ก็ยังไม่ได้หยุดนะครับ คือถ้าต้องการเพียงแค่สุดซอยสุดซอยมันจบไปแล้ว และผมเองก็ไม่เห็นด้วยและแถลงต่อต้านอย่างรุนแรง นั่งจัดรายการโทรทัศน์เขาก็ปลดออก ผมนี่ตั้งใจเดิมเลยนะครับว่าตัวเองก็มีมาตรการหนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะมีอาจที่จะรับได้ แต่ว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่สุดซอย ปัญหาคือการเข้าไปมีอำนาจเสียเอง ดังจะเห็นเนี่ยครับ การประกาศของกปปส.ภายหลังจากการยึดสถานที่ ศูนย์ราชการได้ นั่นคือแถลงการเหมือนกับการยึดอำนาจ แต่กปปส.ทำให้สำเร็จ ก็ทำได้เป็นสถานะผู้เปิดประตูให้กับการรัฐประหาร ดังเช่น นะครับ กลุ่มพันธมิตร หรือนะครับปรากฏการณ์สนธิลิ้มทองกุล จะเห็นว่ามีการจัดเลี้ยงฉลองชัยดิ้นกันสุดเหวี่ยงใส่เสื้อลายพราง เพราะฉะนั้นครับ ท้ายที่สุดก็วันนี้ก็เหลือสภาพเป็นมูลนิธิ และผมเองก็เชื่อว่า ทั้งพันธมิตรนะครับซึ่งความจริงในคำว่าพันธมิตรก็ยุติบทบาทไปแล้วกปปส.หรือนปช.ก็ตามนปช.เป็นองค์กรเดียวที่ยังยืนหยัดอยู่ นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า โดยสถานะทางเศรษฐกิจ โดยตัวบุคคลที่เป็นอยู่แถวหน้านั้น ฝ่ายเนี่ยนะครับนปช.เนี่ยโดยตัวตนนั้นก็ถือว่าหนักที่สุดอยู่แล้ว แย่ที่สุดถ้าเปรียบเทียบทั้งสถานะคนที่ผ่านไม่ว่าจะเป็นแวดวงทางธุรกิจทางการเมือง แต่เรามีสมบัติอยู่ ชิ้นเดียวอย่างที่ผมบอก คือคำพูด และประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นครับ เรื่องราวที่เล่ากันมาเนิ่นนานนั้น เพื่อจะบอกกับพี่น้องว่า ทั้งสามองค์กรพันธมิตรกปปสนปชนั้น มีจุดเริ่มต้น ที่แตกต่าง และก็มีจุดจบที่แตกต่างนปชยังไม่จบนปชยังมีภารกิจ ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต่อไป และยังจะต่อสู้เนี่ยนะครับ จนกว่าประชาชนจะประกาศใช้ ตามที่ประกาศไว้อยู่ที่หน้าเสื้อเนี่ย แม้ว่าปลายทาง ไม่มีใครกำหนดกันได้ แต่ไม่เคยที่จะสิ้นหวัง และภายใต้การประคับประคองสถานการณ์ของบ้านเมือง และก็ไม่รู้ว่าวันใดที่จะต้องเข้าไปสู่เรือนจำอีก เพราะขณะที่ยังไม่มีเรื่องมีราวก็ยังถูกถอนการประกันตัว เพราะฉะนั้นเช้าวันนี้ ก็สรุปในจุดตั้งต้นอีกครั้งหนึ่งว่า พี่น้องอย่าได้ไป สะใจ กับการ ติดคุกของสนธิลิ้มทองกุลเพราะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ก่อนที่เขาจะชุมนุมทางการเมืองในนามพันธมิตรร่วมสิบปี นับปัจจุบันก็ยี่สิบปีเป็นเรื่องเฉพาะตัว แต่ว่าเรื่องทางการเมืองอันเป็นผลทางการเมืองนั้นคดีแพ่ง นะครับก็ไปไกลมาก คดีอาญานะครับช้ากว่านปชกปปสเนี่ยครับโดยส่วนใหญ่เรื่องก็ยังติดในอัยการ ไม่ยอมสั่งฟ้องนะครับทั้งที่สั่งฟ้องล่วงหน้าไปแล้วสี่ อีกห้าสิบสี่คนก็ไม่มีวี่แวว แต่ว่าเรื่องการถอนประกันนปชยังเป็นเรื่องง่ายดาย และก็ทำกันมาโดยตลอด โดยเฉพาะผมเนี่ยโดนทีมาก ผมก็พอคาดการออกว่าต้องการเป้าไหนบ้าง แต่ไม่มีปัญหาอะไร เพราะผมไม่ได้ทำผิดเงื่อนไขการประกันตัว และเนี่ยนะครับไม่ได้มีความรู้สึกว่า จะต้องกลัวคุกตาราง หรือว่ากลัวจะต้องถึงแก่ชีวิตและร่างกายก็ประกาศกันมาตั้งแต่ต้นว่า ในสนามการต่อสู้นี้ได้ยกอิสรภาพและชีวิตให้กับการต่อสู้กันไปหมดแล้ว เราอยู่อย่างนักกีฬา อยู่อย่างมีเกียรติอุดมการณ์ประชาธิปไตย นะครับผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับไม่มีใครที่จะประนามหยามเหยียดได้ และยืนกันแบบนี้ผมเชื่อว่าปลายทางนั้น ฝ่ายประชาชนย่อมจะชนะเสมอ เพียงแต่ว่าจะช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง พบกับ Facebook Live ต่อในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ